สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์มชาแนลนะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับ มื้อนี้ก็ที่ สดชื่นหน้าชื่นตาใสแน่จังน้อยนะครับเพราะว่า หญ้า ที่เราให้วัวกินนะครับแปลงแพงโกลาที่เขาปลูกนะครับเพราะตอนนี้เขาตัดให้งัวเหียนๆเขาไปกวดให้งัวกินเบิดแล้วนะครับแล้วข้าวนี้ก็เลยเมื่อวานนะครับก็เป็นบุญวาสนาเจ้าของนำบุญวาสนาเจ้าของงัวนำนะครับเมื่อวานเขามาตลาดมาหาซื้อกับเขานะครับก็เลยมาพ้อ พี่ชายเป็นที่รักนะครับที่แรกก็ว่าสิโทรหาเพิ่นแหละครับแต่เพิ่นบ่ค่อยว่างก็เลยบ่ได้โทรหานะครับแล้วคราวนี้ก็ไปพ้อกันในตลาดก็เลยถามพี่เพิ่นว่า มีหญ้าพอสิตัดบ่น้อนะครับพี่เพิ่นเลยว่ามึงไปตัดเอาเลยนะครับเพิ่น มึงไปตัดเอาเลยนะครับอยู่เยอะแยะเลยครับหญ้ากำลังงามเลยครับเพิ่นก็ว่าจั่งซั่นนะครับก็เลย ได้ขอเพิ่นว่าตัดหญ้านะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ พี่ปั๊มนะครับพี่ปั๊มพิสิทธิ์ประเวศสมบัตินะครับพี่ชายอันเป็นที่เคารพรักนะครับคบกันมาแต่เป็นบ่าวน้อยๆพุ่นนะครับจนเฒ่าปานนี้ราคานี้ก็ขอฝากไว้นะครับขอฝาก ธุรกิจของพี่ปั๊มนะครับเสี่ยปั๊มแมคโครซิ่งนะครับก็ รับ ขุดดินถมที่นะครับก็เล่ามีแมคโครซิ่งนะครับแมคโครซิ่งแมคโครหน่อยนะครับงานไหนที่แมคโครใหญ่เข้าไม่ได้แมคโครหน่อยเพิ่นเขาได้เบิดนะครับก็ฝากติดต่อทาง Facebook ของแกด้วยนะครับเดี๋ยวชาปัญญาฟาร์มขึ้น Facebook ของพี่ปั๊มไว้ให้นะครับเราก็สิมีธุรกิจหลายอย่างนะครับทึ่ง แมคโครซิ่งและก็ทั้งเทพธิดารีสอร์ทนะครับก็ฝากเทพธิดารีสอร์ทไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ ผ่านทาง แวะมาทางเมืองพลนะครับหาที่พักไม่ได้ก็ติดต่อเทพธิดารีสอร์ทก็ได้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับเทพธิดารีสอร์ทอีกก็สิอยู่ทางโซนทางบ้านเก้าหยูนะครับผู้ใดมาทางอำเภอพลหาที่พักบ่ได้มองที่พักมันเต็มหรือจังไดหรือว่าบ่เต็มก็ตั้งใจมาโทรหาเทพธิดารีสอร์ทได้นะครับใช้โค้ดชาปัญญาฟาร์มรับส่วนลดที่ค่าที่พัก100 บาทนะครับจังไดก็ ขอขอบพระคุณนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณสปอนเซอร์นะครับสปอนเซอร์ทั้งยาให้งัวนะครับสปอนเซอร์คลิปวิดีโอนะครับเสี่ยปั๊มแมคโครซิ่งนะครับและก็เทพธิดารีสอร์ทนะครับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าโอ้ย ที่ตรงนี้เป็นที่ของ เสี่ยพี่ปั๊มนะครับ เพิ่น12ไร่เพิ่นบ่เฮ็ดนานะครับเพิ่นปลูก เพิ่น บ่เฮ็ดนาเลยเซาเฮ็ดนาแล้วนะครับเพิ่นก็ปลูกต้นไม้นะครับก็สิเป็นไม้พะยูงประดู่นะครับประดู่แล้วก็ที่เห็นก็สิเป็นทั้ง ยางนาทั้งต้นสักนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็สิลงไม้ผลนะครับลงไม้ผลก็สิเป็นที่เห็นก็สิเป็นบักซีดาเป็นกล้วยนะครับในอนาคตเราก็ว่าเราสิลง บักพร้าวน้ำหอมนะครับเพราะว่าเสี่ยพี่ปั๊มเนี่ยเราขุด คลองรอบที่12ไร่ของเพิ่นไว้นะครับเราขุดคลองรอบเทิงเบิดนะครับแล้วเราก็มี ปั๊มน้ำนะครับเราใส่โซลาร์เซลล์นะครับเราก็เปิดน้ำใส่คลองไว้นะครับพื้นที่ นะบริเวณตรงนี้เนี่ย คือกะสิเขียวนะครับกะสิเห็นหญ้าเขียวๆนะครับหญ้าหวายเขียวๆนะครับทั้งที่เดือนบ่ได้รดน้ำหญ้านะครับแต่ พอ ที่มันมี น้ำล้อมรอบนะครับก็ที่มีน้ำล้อมรอบ ในพื้นที่กะน้ำก็สิซึมลงดินนะครับซึมลงดินมันก็สิได้รับความชุ่มชื้น หญ้าก็สิเขียวนะครับรวมถึงที่ข้างเคียงที่ติดเพิ่นนะครับผมก็ไปย่างเบิ่งแล้วที่ข้างเคียงไฮ่นาที่ติดเพิ่นถึงเบิดนะครับ คันที่อยู่ติดหัวหญ้าก็สิเขียวหญ้าก็สิเขียวนะครับเพราะว่ามันมีน้ำ ในคลองนะครับมีน้ำในคลองมันก็ซึมออกไปหาที่ข้างเคียงนำนะครับณ ตรงนี้นี่ก็ถือว่า ผมก็สอบถาม เสี่ยพี่ปั๊มแล้วนะครับว่าที่ตรงนี้เนี่ยเพิ่นสิไว้เฮ็ดหยังนะครับเพิ่นก็บ่ได้ไว้เฮ็ดหยังนะครับเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิปลูกไม้เพราะไม้มันใหญ่เพราะ เพิ่น ถึงเวลาที่สิพักงาน ครับเพิ่นก็สิเฮ็ด บ้านสวนนะครับโครงการในอนาคตเพิ่นหลังจากบักพร้าวขึ้นหลังจากต้นไม้ใหญ่แล้วนะครับเพิ่นก็สิเฮ็ดบ้านสวนไว้พักผ่อนณตรงนี้นะครับ ทั้งๆที่จริงๆคันเป็นผมเนี่ยผมเหมือนนอนรีสอร์ทนะครับ <laughs> แต่เราก็สิเบื่อนะครับก็สิอยู่รีสอร์ทแต่น้อยๆนะครับก็สิเบื่อก็สิเลยสิมาอยู่บ้านสวนนะครับรีสอร์ทก็ให้พนักงานดูแลไปนะครับยังไงก็ขอขอบคุณไว้ณ ที่ตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณส่วนลด100 บาทนะครับสำหรับเทพธิดารีสอร์ทด้วยนะครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮาไปตัดหญ้าหวายงามๆนะครับก็สิตัดให้เพิ่นเป็นแป้นเพิ่นล่ะครับเพราะว่า หม่องบ่เอาก็สิตัดทิ้งออกให้เพิ่นนำนะครับก็สิถือว่าเป็นการเคลียร์พื้นที่ให้พี่ชายด้วยนะครับเดี๋ยวสิค่อยๆตัดไปนะครับถือว่าหญ้าหลายนะครับ ชาปัญญาฟาร์มก็สิ ได้หญ้าให้งัว เท่าที่ตาเห็นก็สิ สูสีจนสิฮอด กลางเดือนพฤษภาได้เลยนะครับเพราะว่า ตรงนี้มันชุ่มชื้นนะครับตัดแล้วหญ้าก็สิโป่งได้ตัดแล้วหญ้าก็สิโป่งได้นะครับไปครับพี่น้องครับตัดหญ้าให้งัวครับบาทนี้ครับชาปัญญาฟาร์ม ครับพี่น้องก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับหาหญ้าให้งัวนะครับเฮาออกมาตอน 8:30นะครับตอนนี้ก็ 10 โมงเกือบ 11 โมงนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ คลิปวิดีโอนี้อาจสิมีเสียงลมแห้งแน่จักหน่อยนะครับเพราะว่าเฮาอยู่กลางทงนะครับ มื้อนี้เฮากะตัดหญ้า ในการตัดเฮากะสิเคลียร์พื้นที่ให้เป็นล็อกไปเรื่อยๆนะครับให้เป็นล็อกมื้อนี้ก็สิ ตัดหลายแน่นะครับเพราะว่า บ่แม่นว่าเวลาที่เฮาตัดหญ้านะครับเพิ่น อุตส่าห์อนุเคราะห์ให้เฮามาตัดหญ้าให้เพิ่นนะครับบ่แม่นว่าเฮาสิไปเลือกตัดเอาแต่หม่องหญ้างามๆนะครับคันไปตัดเอาหม่องหญ้างามๆหม่องที่มันเป็น บ่งามหม่องที่มันเป็นเดินๆเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆเนี่ยคันเฮาตัดออกหม่องหันมันก็สิกลายเป็นหม่องรกนะครับเนี่ยครับอย่างลักษณะฝั่งทางนี้นะครับ หมู่จังซี่เฮาก็ต้องเคลียร์เดินให้เพิ่นนำนะครับเฮาก็ต้องตัดออกให้มันเสมอนะครับเพราะว่า ในโอกาสต่อไปนะครับหลังจากเฮาเคลียร์แล้วหญ้าก็อาจสิ ขึ้นแท่งมาให้มันเขียวได้งามคือเก่านะครับถ้าเว้าพื้นกันแม่นเฮาตัดดีเฮาเฮ็ดดีนะครับในอนาคต แม่นหญ้ามันยาวมากเพิ่นก็สิคิดพ้อคิดฮอดเฮาคือเก่านะครับเพราะฉะนั้นก็ เพิ่นอนุเคราะห์ให้เฮาเลี้ยวนะครับเฮาก็ตอบแทนเพิ่นโดยการที่เฮาก็เคลียร์พื้นที่ให้มันแปลนให้เพิ่นนำนะครับไปครับมื้อนี้ก็ได้หญ้าเต็มรถแล้วเฮาก็กลับบ้านเอาหญ้าไปให้งัวนะครับที่นี่ครับมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับไปพ้อกันอยู่คอกงัวอยู่บ้านเฮาครับสวัสดีครับชาปัญญาฟาร์ม โอ้ย เหยียบมาแน่นหลายครับพี่น้อง เหยียบมาแน่นหลายหลายครับเอาลงยาก เอาไว้นี่ครับ กลับมาฮอด สวนฮอดเฮียนเฮาแล้วนะครับฮอดของงัวเฮาแล้วนะครับเอา ใส่ห้าง ใส่ฟางหญ้าให้งัวกินครับ ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับหาหญ้าให้งัว ก็ได้เต็ม สองล็อกสองห้างนะครับอัด แน่นๆไว้นะครับ ก็สิเป็นแล้วคาบสวยคาบแรงฮอดมื้อเช้าแล้วครับฮอดมื้อเช้าก็สิกินบ่เบิดหรอกครับงัว6โตนึงนะครับ เฮาก็สิไปตัดหญ้าอีกเทื่อนึงก็สิมื้ออื่นพุ่นนะครับหญ้ามื้อนี้เฮาก็ได้หญ้างามๆนะครับแต่ก็เป็นหญ้าร่วมนะครับหญ้าร่วมเดี๋ยวในส่วนที่หญ้าที่งัวเขาบ่กินเขาก็สิ คัดเลือกคัดสรรของเขาเองนะครับแต่ ก็ถือว่าได้กินหญ้าเขียวๆนะครับลดต้นทุน บ่ได้เสียค่าฟางบ่ได้เสียค่าห้ำบ่ได้เสียค่ากากน้ำตาลนะครับเฮาก็ได้แค่ลงแค่ทุนลงแรงนะครับทุนเฮาก็ลงแต่ค่าน้ำมันเครื่องตัดหญ้านะครับค่าน้ำมันรถนะครับ ครับก็สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอ ขอบพระคุณ หญ้าสวยๆจากที่ของ เสี่ยปั้มนะครับ พิสิทธิ์ประเวศสมบัตินะครับแล้วก็ท่านผอ.จอยนะครับอธิษฐานบรรดาศักดิ์นะครับแฟนเพิ่นนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณเพิ่นนำนะครับจังใดก็ฝาก FC นะครับ ฝาก ธุรกิจของสปอนเซอร์เราด้วยนะครับ เสี่ยปั้มผอ.จอย แมคโครซิ่ง ซิ่งจกว้าวุ่นนะครับ <laughs> แล้วก็ขอฝาก เทพธิดารีสอร์ทนะครับเทพธิดารีสอร์ทของพี่ปั๊มด้วยนะครับรีสอร์ทปลอดภัยห่างไกลชุมชนนะครับ <laughs> แล้วก็หรือว่า เพื่อภารกิจหยังก็น่าจะรู้ของภารกิจของรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทสะอาดราคาประหยัดนะครับใช้โค้ดส่วนลด ของช่องชาปัญญาฟาร์มนะครับบอกว่ามาจากช่องชาปัญญาฟาร์มรับส่วนลด100 บาทในการเข้าพักนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับชาปัญญาฟาร์มก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ มื้อนี้ชาปัญญาฟาร์มหมานนะครับพี่น้องครับหมานหญ้าสิได้หมานหญ้าให้งัวกินอีกเป็น สัปดาห์2สัปดาห์เลยนะครับเพราะว่าหญ้าอยู่ที่พี่เพิ่นหลายนะครับของพี่น้องลำบากหาหญ้าบ่นะครับช่วงนี้แห้งแล้งหลายนะครับ เดี๋ยวก็ว่าเอลนิโยเดี๋ยวก็ว่าลานินยานะครับฝนบ่มาจักเทื่อนะครับแต่มื้อนี้ก็ชาปัญญาฟาร์มหมานแล้วครับพี่น้องครับแล้วเวียกแล้วครับสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2567 นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใน EP ต่อๆไปนะครับสวัสดีครับชาปัญญาฟาร์ม